สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการหารเศษส่วนเหมือนเดิมนะคะ แต่หัวข้อของเราจะเป็นเรื่องการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนะคะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับนะคะ ทีนี้การหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับเนี่ยสามารถทำได้โดยการนำตัวเศษส่วนนะคะ เศษส่วนที่เป็นตัวตั้งเนี่ยคูณกับส่วนกลับของจำนวนนับที่เป็นตัวหารนะคะ ใช้หลักการเดิมกับครั้งที่แล้วนะคะ นั่นก็คือตัวตั้งเนี่ยคงเดิม ตัวตั้งคงเดิมนะคะ เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ แล้วก็กลับจากเศษเป็นส่วนนะคะ ผลหารที่ได้เนี่ยก็ควรเขียนในรูปอย่างง่ายเหมือนเดิมนะคะ ก็คือทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือจำนวนคะหรือว่าจำนวนนับนะคะมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ หาผลหารของเศษ4ส่วน7หารด้วย8นะคะทำตามหลักการเลยนะคะ ก็คือตัวตั้งของเราเนี่ยคงเดิมนะคะ ตัวตั้งก็คือเศษ4ส่วน7เราก็เขียนได้ว่าเป็นเศษ4ส่วน7เหมือนเดิม จากนั้นเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารมาเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ เปลี่ยนจากหารมาเป็นคูณ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวหารก็ต้องกลับจากเศษเป็นส่วนนะคะ ตัวหารของเราคือจำนวนนับที่เป็น8นะคะ เพราะฉะนั้นส่วนกลับของ8ก็คือเศษ1ส่วน8คูณกับเศษ1ส่วน8เลยนะคะ จากนั้นจะอยู่ในรูปของเศษส่วนคูณกันกับเศษส่วนนะคะ เราก็จะได้เศษ4คูณกันกับ1นำเศษคูณกับเศษนำส่วนคูณกับส่วนได้เลยนะคะ จากนั้นสังเกตดูว่ามีจำนวนนับใดที่หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนลงตัวหรือไม่นะคะ ในที่นี้มีนะคะ ก็คือ4กับ8นะคะ มีเลข4สามารถหารได้ลงตัว เราก็ตัดทอนก่อนเลยนะคะ4 1 4 4 2 8จากนั้นก็เหลือ1คูณกับ1นะคะ ได้1ข้างล่างก็เหลือ7คูณกับ2นะคะ ก็คือ14คำตอบที่ได้นะคะ เป็นรูปเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลย ถัดไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่ 2 หาผลหารของเศษ 11 ส่วน 15 หารด้วย 4 นะคะหลักการเดิมก็คือเดิมเปลี่ยนแล้วก็กลับ เดิมก็คือตัวตั้งคงเดิมนะคะ ก็คือเศษ 11 ส่วน 15 เหมือนเดิม จากนั้นเปลี่ยนคือเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารมาเป็นเครื่องหมายคูณ สุดท้ายกลับจากเศษเป็นส่วนนะคะ ส่วนกลับของ 4 ก็คือเศษ 1 ส่วน 4 นั่นเองนะคะ เศษ 1 ส่วน 4 เราก็นำมาเขียนเลยคูณกับเศษ 1 ส่วน 4 นะคะ ก็จะอยู่ในรูปของการคูณกันของเศษส่วนนะคะ ก็คือนำเศษคูณกันกับเศษ ส่วนคูณกันกับส่วน และสังเกตดูว่ามีจำนวนนับใดที่สามารถหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนลงตัวไหมนะคะ แต่ในที่นี้ไม่มีนะคะ เมื่อไม่มีก็นำเศษคูณกันกับเศษได้เลยนะคะ 11 คูณ 1 ก็ได้ 11 นะคะ 15 คูณ 4 ก็จะได้ 60 เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถตอบได้เลย แต่ถ้าเราได้จำนวนที่ไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เราก็ตัดทอนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำก่อน ถ้าได้ออกมาเป็นเศษเกิน เราก็แปลงให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก่อนนะคะ โอเค เราก็ตอบได้เลย เศษ 11 ส่วน 60 นะคะ ทีนี้ภาระงานของวันนี้ก็คือให้นักเรียนลอกใบความรู้ลงในสมุด แล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่ 1.15 ทุกข้อเลยนะคะ การส่งงานก็คือส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเหมือนเดิมนะคะ โอเคนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ